อุ้ยไม่ได้แดกกูหรอกครับกูบอกแล้วกูวางแผนล่วงหน้าเป็นไงคน <coughs> กูกำลังจะพูดแล้วคนฉลาดเขาทำอย่างนี้ อ่าเป็นไงล่ะนี่ปุ๊บพ่อมึง God damn it fuck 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 ลงมาลงมา ไอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ เฮ้ยโอ้ยไม่พังไม่พังแย่ พังไม่พังเฮ้ยเฮ้ย what's up guys อ่าตัวเฮียขี่เรือเอ้ยลูกชิ้นมุนวอล์กขี่เรือบินนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียวเสียวเสียว เสียวเอาไงดีวะวางแผนนะครับอ่าดูจากข้างหน้านะครับเดินไปแล้วมันจะพื้นมันจะยุบลงไปหรือเปล่านะฮะเป็นทางยาวๆมันต้องพื้นยุบแน่เลยนะครับอันนี้เป็นการมองฉลาดของคนฉลาดนะครับดูครับคนฉลาดโอ้โห มึงไม่ตกไปเลยกับมึงมึงมึงแม่งตกไปทั้งแถบเลยกูที่กูคิดไว้กูคือนึกว่ามึงตกแค่แถบเล็กๆแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงตกทั้งแถบเลยมึงกลัวคนเอ้า ไอ้สัตว์ มึงกลัวไอ้สัตว์เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่ง แม่งระยำแม่งเลวไอ้เหี้ย อ่า Hey what's up guys มึงตกทั้งมึงเล่นตกทั้งแถบใช่ไหม Fuck Oh my god Hey what's up guys อ๋อ เชี่ยเรือบินมึงไม่มารับกูวะ ฮะแล้วมึงไปส่งถึงที่เส้นชัยกูจะให้มึงเลยอะเอาเงินกูให้เงินมึงเลยยี่สิบบาทอะ อีเชี่ย ตะแต่ตะตะตะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วมึงบรรลุเลยนะบรรลุเลยนะมึงมีเอาแล้วมึงไม่มาเร็วๆกว่านี้ไอ้สัสโอ้โห บริษัทรถร้านไหนวะบริษัทเอ้า มึงมาจากบริษัทอะไรเนี่ยกูจะไปแจ้งแม่งให้บริษัทเจ๊งเลยเฮียแม่งไม่มารับกูด้วย พ่อมึงตายทำไมกูต้องติดไอ้จุดนี้ด้วยวะไม่เข้าใจ โอเคมา ไอ้เฮียไอ้รถเบอร์สองไปไหนวะ มึงมารับกูทีสวรังสิต รังสิตไอ้สัตว์มึงไม่มาวะ ไอ้เฮีย แม่ง เอา แม่งเอ้ยเย็ดเค ไอ้เย็ดเค พ่อมึงจะเอาบล็อกกันไม่หาส้นตีนอะไร อีเหี้ยแม่งเอ้ย เอาเอาอีกแล้ว แค่กูเหยียบหัวมึงนี่ทำไมมันยากกูขอแค่กูไปนั่งบนรถมึงแค่นั้นกูก็จะพอใจมากและไอ้เหี้ยนี่ก็ชนกูอีกแล้ว นี่ you fucking die now. เฮีย Ooh yeah. Ooh yeah. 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 Oh no. No. Yeah. โอ้โหเหี้ยกูยอมแล้วไอ้สัตว์กูยอมแล้วไอ้เหี้ยมึงจะให้กูบ้าตายและแดดดิ้นตายตรงนี้ใช่ไหมไอ้สัตว์พ่อมึงตายไอ้สัตว์ดูแม่งมีลูกชิ้นเชี่ยลูกชิ้น moonwalk ไอ้สัตว์มึงจำไว้เลยเหี้ยกูเจอหน้าแม่งกูจะตามไปฆ่าถึงบ้านไอ้สัตว์ลูกชิ้น moonwalk ของมึงอะแล้วทำไมกูต้องมาชนแล้วทำไมกูไม่ตกลงไปตายกูต้องโดดขึ้นให้ไอ้เหี้ยนี่มันฆ่ากูดูไม่อีกแล้วมึงกลัว <laughs> มึงกลัวหัวกูไปเลอะหนามข้างบนมึงหรือไงวะเฮ้ยลองอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้โอ้โหแม่งกูอุตส่าห์พยายามในงดหยดเหงื่ออันหยดสุดท้ายกูก็แล้วอีเหี้ยนั่นไม่ทันแล้วรถมาก่อนมึงจ่ายตังค์มาเลยยาฮูพองดิสัตว์ยาฮูพองดิเอาอีเชี่ยแล้วเมื่อกี้กูทำยังไงวะลบเจ็ดแปดละเย็ดแม่ด่านเดียวแม่งเล่นกูล้อเจ็ดแปด <laughs> ไอ้สัตว์ทำไมมึงโหดจังวะโอ้พอเหี้ยแม่งพอมึงเก็บไปดูคลิปหน้าเหอะ